Give it to me like.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับผมชายพีนะครับทรงจนแต่โดนใจนะครับผมมาอีกแล้วครับผมกับช่องรถเก๋งเกรด A นะครับผม ตอนนี้นะครับผมนะผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมนะสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเพิ่งมาจอดเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเป็นรถ อ่า Toyota Altis นะครับผมนะ หนึ่งจุดแปด ตัว V นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับที่สำคัญครับผมคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมนะแต่หลักหมื่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนะครับผม ผมบอกเลยคันนี้สวยถูกใจแน่นอนนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับผมนะยังไม่ได้เก็บสภาพเก็บงานนะครับผมนี่ช่างขับมาถึงก่อนนะครับผมขอถ่ายคลิปก่อนเลยนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวช่างจะเอากลับไปเก็บงานเป็นสปาชุดใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะนี่ครับผมก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับผมไปครับ นี่เริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยครับผมโคมไฟ bi-beam นะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมหลอดไฟโปรเจคเตอร์สวยๆนะครับ ไฟ daylight ส่องสว่างตอนวันครับผมนี่อันนี้ผมเปิดไฟค้างไว้นะครับนะมันจะกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้นะครับผมแต่ไฟจริงๆไม่ได้กระพริบนะครับผม <laughs> นี่ครับผมให้ดูเลนไฟครับผมนะโคมไฟใสๆนะครับสภาพดีหมดนะครับผมนะ นี่คิ้วโครเมียมด้านบนครับผม นี่สวยๆเลย สภาพดีครับผมรถมันยังไม่ได้เก็บงานนะครับนี่เราให้ดูสภาพก่อนนะครับผม ต้องรีบครับผมไม่งั้นไม่ทันแน่ครับผมนะเซลล์หลายคนนะครับนี่หน้ากระจังโครเมียมครับผมสวยๆเลย สภาพดีนะครับไม่มีคราบขี้เกลือคราบเหลืองนะครับผมนะคราบดำไม่มีเลยอาจจะมีคราบน้ำฝนบ้างคราบรอยสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ช่องลมกันชนหน้าสีดำครับผมไม่มีซี่ไหนแตกหักนะครับผมสภาพดีอยู่นะครับ นี่แล้วกลับไปเก็บสภาพแล้วสวยเลยแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานนะครับตัวนี้นะครับนี่โคมไฟแท้นะครับผม นี่หลอดไฟโคมไฟตัดหมอกครับผมกันชนหน้ามีเซ็นเซอร์ให้นะครับผมตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์หน้าขวานะครับ นี่ ฝาครอบไฟตัดหมอกครับผมเป็นสีเทาดำนะครับดู กันชนหน้ายังมีรอยอยู่เลยนะครับผมนะนี่ผมบอกเลยต้องกลับไปเก็บงานนะครับผมนี่กลับไปเก็บจุดที่มันไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกลับมาตั้งโชว์อีกรอบนึงบอกเลยสวยกว่านี้แน่นอนนะครับผม นี่กันชนหน้าเหลี่ยมสันคมๆครับผมสวยนะครับรถสีขาวมุกนะครับ นี่ตัวนี้หายากนะครับผม หนึ่งจุดแปด ตัว V นะครับตัวท็อปเลยปีสิบเจ็ดนะครับผมไมล์หลักหมื่นนะครับผมผมบอกเลยคุ้มค่าแน่นอนกับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับนี่ดูฝาครอบไฟจันหมอกนะครับเป็นสีเทาดำนะครับผม สภาพดีนะครับโคมไฟทุกดวงติดครบอยู่หมดอยู่นะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่ช่างเพิ่งไปรับรถมาจากลูกค้าเลยนะครับผมสดๆร้อนๆนะครับผมผมบอกเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับผม นี่เรนไฟหน้าโคมไฟใสๆนะครับ นี่รอยขีดข่วนรอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับฝากระโปรงหน้าครับผมดู นี่รถสีขาวมุกนะครับสีไม่เหลืองนะครับผม ตัวนี้ใช้งานต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวไปขัดสีเก็บงานอีกรอบนึงผมบอกเลยสวยปริ้งแน่นอนนะครับผมนะเหลี่ยมสันคมๆครับผมสันฝากระโปรงหน้าครบๆนะครับ นี่ช่องไฟร่องไฟต่างๆนะครับผมนะนี่ร่องกันชนหน้าร่องบังโคลนแนบชิดสนิทหมดนะครับผม นี่รถไม่มีประวัติชนหนักมานะครับผมนะคันนี้นะครับนี่ทางช่างได้ตรวจสอบก่อนแล้วนะครับผมก่อนจะมาให้เราถ่ายคลิปนะครับผม นี่ครับผมล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้นะครับแม็ก two-tone ปัดเงานะครับนี่ดูครับสภาพ สวยเลยครับผมแม็กแท้เดิมโรงงานขอบสิบหกนะครับ นี่สภาพดีครับผม นี่ครับดูซีรีส์ยางครับผมสองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหกนะครับเดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับผม สักครู่นะครับรหัสปียางให้ครับนี่ครับผม ยางปีสองพันยี่สิบสองครับผมให้ดูดอกยางนะครับนี่ หนาๆเลยครับผม แก้มยางไม่มีรอยแตกรายงานนะครับ นี่ผมให้ดูแบบเรียวๆเพียวๆเลยนะครับผม ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ นี่ครับผมกระโหลกซุ้มล้อครับผมดูโช้คเชิร์กต่างๆครับผมนะยังมีคราบขี้โคลนอยู่เลยนะครับนี่กระโหลกซุ้มล้อสวยเดิมแน่นอนครับผมอาจจะมีคราบโคลนบ้างนะครับเดี๋ยวไปล้างไปเก็บงานนะครับผมนะถ้ารถยังอยู่นะครับยังไม่ติดจองนะครับเดี๋ยวผมกลับมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมหรือว่าลูกค้านะครับ ใจร้อนนะครับผมด่วนนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยก่อนได้ก่อนได้เลยนะครับผม นี่แล้วก็เราเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับแล้วก็ลูกค้ามาชมตัวรถจริงที่ร้านได้นะครับผมนี่อักษรนะครับผม Duo วี วี ที ไอ อยู่ครบนะครับเหลี่ยมสันขอบบังโคลนต่างๆนะครับผมสวยนะครับสภาพดีครับผม นี่ครับผมกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับผมนี่โคมไฟนะครับสภาพดีเลย ตัวนี้นะครับด้านข้างครับผมดูผมให้ดูสีโดยรวมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับผมนี่รถเป็นสีขาวมุกนะครับขอบประตูด้านล่างนะครับผมจะมีโครเมียเอ่อโครเมียมคิ้วขอบประตูนะครับผมด้านล่างให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นคิ้วกันกระแทกนะครับแต่เป็นโครเมียมนะครับ สวยอยู่นะครับสภาพดีอยู่ครับผมนี่ให้ดูครับ นี่อาจจะมีคราบเลอะบ้างนะครับผมนะ นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับผมแต่สวยครับผมโครเมียมตัวนี้นะครับ นี่ตกแต่งมาให้แบบนี้เลยลูกค้าไม่ถูกใจไม่ชอบแกะออกได้เลยนะครับผมหรือเปิดประตูครับผมดู นี่ครับ มีฝาครอบเบ้ารองมือเปิดเป็นโครเมียมให้แบบนี้เลยนะครับผมสวยนะครับ สภาพดีเลยครับผมไม่มีคราบขี้เกลือนะครับ สวยๆครับผมห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะครับผมได้ อัลติสปีสิบเจ็ดนะครับผมนะ หนึ่งจุดแปด ตัว V ตัวท็อปไปใช้งานเลยครับผมนี่ครับผมดูภายในบ้างนะครับผมนี่เบาะสภาพดีเลยครับผมเบาะหนังนะครับแท้เดิมโรงงานนะครับผม นี่ครับผมเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม นี่ครับผม ปีกเบาะนะครับไม่แตกนะครับผมนะตัวนี้ไม่หักนะครับอาจจะมีหนังเบาะอ่าตัวนี้ครับผม ผ่านการใช้งานมีร่องรอยการใช้งานมานะครับผมแต่เบาะโดยรวมผมบอกเลยว่าสวยครับ นี่ครับผมเดี๋ยวช่างเขาจะเอากลับไปเก็บให้หมดเลยนะครับผมตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยนะครับผมตรงไหนที่มันไม่สวยนะครับช่างทำให้ใหม่หมดเลยนะครับผม นี่ทีม service เรานะครับผมไปรับรถมานะครับจอดไว้ให้เราถ่ายคลิปก่อนนะครับผม <laughs> ต้องขอบคุณมากครับผมนี่กล่องเก็บของนะครับผมต่างๆนะครับสวยๆเลยตัวนี้นะครับผมนะ นี่แผงกงแผงเกียร์หัวเกียร์สวยๆนะครับสภาพดีหมดเลยนะครับ นี่ครับผมเบรกมงเบรกมือทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับผม พวงมาลัย multifunction ครับผมนี่ดูสภาพพวงมาลัยนะครับ นี่ไม่มีรอยลอกล่อนเลยนะครับผมลูกค้าคนเก่าใช้งานดูแลรักษารถดีนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่สภาพดีเลยครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์นะครับ สักครู่นะครับ อ่ามาครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยก่อนครับอีกนิดนึง นี่ครับผม เกียร์ paddle shift ครับผมมีมาให้ครบหมดนะครับตัวนี้นะครับแท้เดิมโรงงานนะครับผมนี่ครับผม cruise control ครับผมมีไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับผมนะนี่ครับผมมีให้ครบหมดนะครับเกียร์ paddle shift cruise control ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมเลขไมล์กันครับผม นี่เครื่องแท้เครื่องเดิมสตาร์ทติดง่ายนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมคันนี้นะครับ ดูเลขไมล์ครับผม เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์แท้เดิมแน่นอนครับผมรถมาสดๆร้อนๆยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับผมนะมาจอดเครื่องยังไม่หายร้อนเลยนะครับจับถ่ายคลิปก่อนเลยนะครับผมนี่คอนโซลหน้าครับผมสวยๆเลย สภาพดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องรีบถ่ายนะครับผมนะเดี๋ยวช่างจะเอารถกลับแล้วนะครับ นี่หน้าจอนะครับผม touch screen นะครับตัวนี้นะครับผมสวยๆเลยระบบแอร์เป็นออโต้นะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ กล้องมองหลังครับผมนี่ภาพชัดๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับผม กระจกมองหลังครับผมตัดแสงออโต้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมระบบเซนซงเซนเซอร์ต่างๆนะครับผมนะมีให้ครบหมดนะครับ สวยครับผมสภาพดีเลยฝ้าเพดานนะครับผมระบบไฟติดครบหมดนะครับ นี่ครับ นี่ที่บังแดดครับผมตัวนี้เอาตัวนี้ไฟไม่ติดนะครับผมนะช่างต้องกลับไปแก้ไขอ๋อขออภัยครับผมเปิดตรงนี้ครับผมไม่เหมือนแคมรี่นะครับ <laughs> ตกใจเหมือนครับติดใช้งานได้ปกติครับผมนี่ฝ้าเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับผม นี่ไฟติดหมดทุกดวงนะครับผมนะนี่กระจกแต่งหน้าครับผมสวยๆครับผมรถสะอาดนะครับผมภายในสภาพดีนะครับ นี่ ผ่านการดูแลรักษาบำรุงรักษามาดีมากๆครับผมคันนี้นะครับรถสภาพดีเลยขนาดยังไม่ได้เก็บงานนะผมนะยังได้สภาพนี้เลยนะครับผมนะ สวยครับผมระบบเซนซงเซนเซอร์รอบคันครับผมนี่ติดตั้งมาให้ครบหมดนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับผม นี่ผมบอกเลยว่าลูกค้ากับผมเนี่ยกับเซลล์เนี่ยครับเห็นรถพร้อมกันเลยนะครับที่ผมถ่ายเนี่ยผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดตัวรถเลยนะครับนี่จับถ่ายคลิปก่อนเลยนะครับนี่คิ้วยางขอบประตูประตูต่างๆนะครับผมนี่สวยเดิมหมดนะครับ นี่รถไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับผมนะนี่ทีมช่างเราเช็คมาแล้วนะครับ นี่หัวน็อตครับผม ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับสีภายในสีเสากลางนะครับตัวนี้สีเดิมนะครับผม นี่หัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับผม นี่เดิมๆแน่นอนครับผมใสๆกริบๆอย่างนี้เลย เหลี่ยมสันขอบบันดงบันไดนะครับผมนะสครับเพจนะครับผมตัวนี้สวยๆครับ นี่แผงประตูนะครับผมนะใหม่ๆดำๆครับผมสภาพดีนะครับ นี่เหลี่ยมสันขอบประตูนะครับผมสวยเดิมหมดนะครับตัวนี้นะครับผม นี่เข้ามาชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยครับผม คิ้วกันทรงกันสาดมีมาให้ครบหมดนะครับผมนี่ สี่บานเลยครับผม สวยเดิม นี่ครับผมดูภายในห้องผู้โดยสารนะครับตัวนี้เบาะนะครับผมนะเดี๋ยวต้องกลับกลับไปทำความสะอาดไปสปาชุดใหญ่นะครับผมนะกลับมาไม่ใช่สภาพนี้แน่นอนนะครับผม นี่ครับผมเบาะสภาพดีนะผมหนังตึงๆเลยสวยครับ นี่พรม สาม ดี พรมกระดุมนะครับผมนะคันนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ กระเป๋าจิงโจ้ครับผมมีให้คู่หน้าเลยนะครับผมนะคันนี้นะครับนี่ที่ชาร์จบงชาร์จแบตมีให้ครบหมดนะครับผมสภาพดีมากๆครับผมคันนี้นะครับฝ้าเพดานรถไม่สกปรกนะครับรถไม่ช้ำเลยคันนี้ครับผม เก็บรายละเอียดเก็บงานนี้นิดหน่อยนะครับผมนะสวยกริบแน่นอนครับผมไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองครับผมคุ้มมากๆครับผมคันนี้นะครับ ล้อแม็กสวยเดิมครับผมดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางปียี่สิบสองนะครับผมนะดอกยางหนาๆกระโดกซุ้มล้อด้านในสวยเดิมหมดนะครับนี่คราบฝุ่นคราบขี้โคลนยังอยู่นะครับผมบอกเลยรถมาสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม นี่ครับผมกันชนหลังนะครับช่องไฟต่างๆนะครับผมแนบชิดสนิทหมดนะครับผมสีนะครับผมนะไม่เพี้ยนนะครับสีได้อยู่นะครับผมนะรถเป็นสีขาวมุกนะครับ เรนไฟท้ายครับผมดู โคมไฟใสๆเลยไม่มีรอยแตกรายงานนะครับ นี่รอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผมลูกค้าคนเก่าใช้งานใช้รถมาดีนะครับ นี่ครับผม อักษรฝาท้ายต่างๆนะครับผมนะโครเมียมสวยครับผม หนึ่งจุดแปด ตัว V คิ้วฝาท้ายโครเมียมพร้อมกล้องมองหลังนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมคันนี้นะครับ นี่ได้ไปแบบนี้เลยครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับรถสวยโดนใจนะครับผมนะเข้าโปรโมชั่นรถโดนใจนะครับผมรถสวยไมล์น้อยครับผมอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมนะลูกค้าเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผม นี่ครับผมภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับผมนะ เดี๋ยวผมให้ชมครับผม อุปกรณ์ครับผมอยู่ครบครับผมแม่แรงยางอะไหล่ถุงเครื่องมือนะครับ นี่ ซีลเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับผมนี่ให้ดูชัดๆเลย นี่ครับ นี่ไม่มีร่องรอยของการทำสีมานะครับผมนะรถสวยเดิมแน่นอนครับผมการันตีคุณภาพให้เลยครับรถสวยเกรด A นะครับผมคันนี้นะครับ นี่บันพงบันพับต่างๆหัวน็อตนะครับผมนะ น็อตยึดฝาท้ายนะครับผมนะตัวนี้มีรอยแกะรอยถอดมานะครับผมนะน่าจะเป็นการถอดไปทำสีนะครับผมนี่อย่าซีเรียสครับผมฝาท้ายนะครับสวยเดิมครับผมนะตัวนี้ นี่ครับผมซีลเดิมครับผม นี่สวยครับผมเดี๋ยวผมหาปั๊มตาโตโยต้าให้ก่อนนะครับ นี่กำมะหยี่ปิดฝาท้ายครับผมสวยๆนะครับ ซีลเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะผมคันนี้นะครับ นี่สวยเดิมครับผม นี่น่าจะเป็นการถอดไปทำสีนะครับ ตัวตัวฝาท้ายนะครับผมนะนี่หัวน็อตมีการรอยขันรอยขันรอยแกะนะครับ นี่ครับผม นี่แต่ประวัติของตัวรถไม่มีชนหนักมานะครับผมนะคันนี้นะครับ นี่บานพับเดิมนะครับ นี่ครับผมร่องรังน้ำครับผมเม็ดอาร์คซีลเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับ นี่ครับผม มั่นใจได้เลยครับผมผมบอกเลยว่าช่างเก็บงานเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าเข้ามารับชมตัวรถจริงได้เลยนะครับ หรือว่าจะมารับชมก่อนได้นะครับผมนะ นี่โทรหาพี่ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับผม แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับนี่เลนไฟท้ายด้านซ้ายครับผม โครเมียมเงาเงาฉ่ำๆครับผมคิ้วไฟนะครับสวยครับผม นี่ร่องกันชนต่างๆนะครับผมนะแนบชิดสนิทหมดนะครับ ขอบร่องประตงประตูนะครับผม นี่คิ้วโครเมียมขอบประตูด้านล่างนะครับผมนะได้แบบนี้เลยนะครับเราให้ไปเลยนะครับ ล้อแม็กสวยเดิมโรงงานครับผมรอยเบียดรอยครูดแทบจะไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับผมดูนี่ดูจะชัดครับ นี่ครับผม แม็กแท้แม็กเดิมนะครับนี่ สวยครับผมกระลงกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมนี่ เพียวๆเรียวๆให้ดูเลยครับผมนะไม่ได้จัดฉากไม่ได้เมคแต่อย่างใดนะผมนะผมบอกเลยรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับ นี่ เห็นยังไงพูดอย่างนั้นเลยหลายๆจุดนะครับผมนะผมไปเห็นพร้อมกันกับลูกค้าเลยนะครับผม นี่ครับ ผมบอกเลยรถสวยครับผมสภาพดีนะครับสภาพนี้นะครับผมรุ่นนี้หายากด้วยนะครับผมนะตัว V ปีสิบเจ็ดนะครับไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับผมรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับนี่สภาพเบาะนะครับดีมากๆครับผมนี่ ปีกเบาะหนังเบาะนะครับผมไม่มีรอยแตกรายงานนะครับผมนะ นี่รอยยับรอยย่นไม่มีเลยครับผมทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่กล่องเก็บสัมภาระครับผมนี่อุปกรณ์ต่างๆนะครับนะ เล่มดงเล่มดำนะครับผมนี่รถยังไม่ได้เคลียร์เลยครับผมผมบอกเลยจริงๆครับผมคันนี้นะครับเข้าใหม่สดๆร้อนๆครับผม นี่ครับผมบันดงบันไดต่างๆสวยเดิมหมดนะครับตัวนี้นะครับผม สนใจนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับโทรหาพี่ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สองนะครับ เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อครับผมต้องรีบหน่อยนะครับผมครับผมเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับผมนะขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมของทางโตโยต้าเลยนะครับผมนะ นี่ครับผมเครื่องแห้งๆครับผมนะ นี่สภาพนะครับผมนะ มาแบบยังไม่ได้เก็บงานครับผมผมบอกเลยว่ายังเห็นแบบเป็นแบบสภาพนี้นะครับผมดูแผงหลังโครงหลังเครื่องต่างๆนะครับผมนะ สวยเดิมหมดนะครับดู นี่ครับผมกระลงกระโหลกซุ้มล้อด้านในนะครับผมนะสวยเดิมจริงครับผม นี่เบ้าโช้คครับผมเม็ดอาร์คเดิมซีลเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับ นี่ครับผมซับนงซับในบังโคลนนะครับผมสวยเดิมหมดเลยครับคานว่าน้ำบนด้านซ้ายนะครับผมนะนี่ครับผมตัวนี้นะครับสีเดิมนะครับ ไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับผม นี่ให้ดูคานว่าน้ำบนกลางครับ นี่ครับผมคานคานตรงๆนะครับผมนะไม่มีรอยคดงอนะครับผม สีเดิมครับผมตัวนี้นะครับคานว่าน้ำนี่นะครับ นี่ไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับผม นี่ครับ หม้อนงหม้อน้ำสวยเดิมหมดนะครับห้องเครื่องแห้งๆครับผมแค่มีฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ ล้างเก็บงานทำความสะอาดใหม่อีกรอบนึงผมบอกเลยเรียงกริปแน่นอนนะครับผมนะนี่ดูแผงรังพงรังผึ้งนะครับ ก่อนล็อกฝากระโปรงหน้าครับผมนี่สนิมแทบจะไม่มีเลยนะครับผม นี่ รังผึ้งด้านหน้านะครับผมนะดูไม่มีช่องไหนล้มเลยนะครับผมสวยนะครับสภาพดีเลยท่อยงท่อยางต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลยนะครับคันนี้นะครับห้องเครื่องเดิมๆเนียนๆครับผมอันนี้กระปุกอาจจะมีน้ำยาแลบออกมาหน่อยนะครับผมนะนี่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวช่างเราเก็บทำความสะอาดให้ใหม่นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยคันนี้นะครับการันตีคุณภาพเกรด A แน่นอนครับผม นี่ท่อองค์ท่อแอร์นะครับผมนะไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับผมแผงจิ้งหรีดครับผมดำๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับผมรถมันเลอะฝุ่นเท่านั้นเองนะครับผมบอกเลยว่าถ้าล้างทำความสะอาดเก็บงานแล้วผมบอกสวยกว่านี้แน่นอนครับผมแน่นอนครับผมคันนี้นะ นี่ คานมาน้ำด้านซ้ายได้ด้านขวานะครับผมนะนี่สีเดิมทุกอย่างนะครับผม นี่ครับผมหัวนงหัวน็อต นี่เม็ดองเม็ดอาร์คเบ้าโชคทุกอย่างสวยเดิมหมดนะครับนี่น็อตยึดฝากระโปรงหน้าดูครับผมนะดูกันชัดๆครับผมนะ นี่ ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะนี่ครับผมมีแค่คราบเลอะเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับผม ฉนวนกันความร้อนครับผมดูครับสวยเดิมแน่นอนครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับอยู่ในสภาพที่ดีและพร้อมใช้งานนะครับผม นี่ครับผมป้ายคำเตือนฉลากคำเตือนมกงมกต่างๆนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวดูหัวน็อตฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับผมหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะนี่ต้องเช็ดหน่อยนะครับ เลอะครับผม นี่สวยเลยครับผมคันนี้นะครับรีบจัดรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมนะโทรหาพี่ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับติดขัดตรงไหนนะครับผมนะโทรมาสอบถามโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับผมนี่แต่ถ้ารถเก็บงานแล้วยังอยู่นะครับอาจจะได้ไปถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมว่าสภาพนี้ไปไวแน่นอนนะครับผมนะลูกค้ารีบจัดรีบจองเป็นเจ้าของนะครับนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมน่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ